สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ สวัสดีไปยังแฟนเพจนะครับเพชรรุ่งเรืองนะครับ วันนี้ทางทีมงานเพชรรุ่งเรืองแทรคเตอร์นะครับ จะมารีวิวภายในนะครับ โกเบโก้ sk สองร้อยหนึ่ง Mark ทรี นะครับสเปคคันนี้นะครับเป็นตัวสองร้อยนะครับขนาดยี่สิบตันนะครับรถขุดขนาดยี่สิบตัน เป็นตัว โกเบโก้ sk สองร้อยหนึ่ง นะครับหรือว่าสองร้อย Mark ทรี นั่นเองนะครับ คันนี้เอกสารนะครับเป็นเอกสารเล่มทะเบียนนะครับไฟฟ้าครบนะครับ สภาพเก่านอกนะครับเก่านอกบางคันอ่ะมีอายเลยนะครับคันนี้ เครื่องปั๊มเดิมๆนะครับเครื่องปั๊มแพมอเตอร์นะครับรถไม่มีขยับเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะรีวิวภายในให้ชมนะครับ ดู body รอบคันก่อนนะครับเบื้องต้นนะครับ ไปเริ่มที่ช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างนะครับตัวเดินเดิมทั้งสองข้างนะครับ ใบแท็กกว้างขนาด แปดสิบเซนนะครับ รถระบบดีนะครับเร็วแรงนะครับ เราทำการพ่นสีช่วงล่างใหม่นะครับ นะครับ ดูจาก body นะครับฝั่งคนขับนะครับ body สวยนะสีเดิมนะครับ ติดฟิล์มใหม่นะครับ สวยงามนะครับ body สวยครับมีเก็บ รายละเอียดแค่บั้นท้ายนะครับนอกนั้นสีเดิมๆนะครับ boom arm สวยครับไม่มีแตกร้าวนะครับ boom arm นะครับ บูมนะครับ ตัวนี้เป็นรถนอกนะครับรถนอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผ่านการใช้งานในไทยนะครับดูตัวอักษรญี่ปุ่นนะครับยังอยู่ครบนะครับ boom arm สวยครับไม่มีแตกร้าวครับซีลกระบอกเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับสี่กระบอกนะครับ เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับ boom arm สวยครับ หัวเก๋งสวยครับ สีเดิมๆนะครับ body ฝั่งคนขับนะครับฝั่งด้านซ้าย ฝั่งหัวเก๋งนะครับ สภาพประมาณนี้ครับ บั้นท้ายนะครับเราเก็บสีเหลืองให้ใหม่นะครับ และแปะสติกเกอร์นะใหม่ของอาริยะนะครับโกบิโก้ ฝากระโปรงครบครับฝาล่างครบนะครับ คันนี้อุปกรณ์ครบเลยนะครับ body ก็ประมาณนี้นะครับ ที่สับ control มีนะครับ กรองอากาศนะครับ สับได้สี่ระบบนะครับ ตัวสับ control มีนะครับ ประมาณนี้ครับ แผง oil นะครับแล้วก็หม้อน้ำ แผงแอร์นะครับเดิมๆ ฝาข้างเดิมๆนะครับ ไฟท้ายนะครับทำการเปลี่ยนใหม่นะครับทั้ง ไฟท้ายทั้งไฟสวิงนะครับ ไฟท้ายติดไฟสวิงวิวับนะครับตามสไตล์เพชรรุ่งเรืองแทรคเตอร์นะครับ ไปดูที่ช่วงล่างนะครับ โซ่ดีนะครับ บันท้าย เก็บสีใหม่นะครับสีเหลือง ประมาณนี้ครับ ตัวเดินเดิมๆครับ ตัวเดินเดิมทั้งสองข้าง มาดู body ฝั่งนี้ครับ สีเดิมๆนะครับ boom arm สวย นะครับ คันนี้ boom arm สวยมากครับไม่มีแตกร้าวนะครับหายากมากนะครับตอนนี้ จุดอ่อนของกบีก็ที่บูมเนี่ยแหละครับ แต่คันนี้บูมยังสวยนะครับ เราไปดูห้องปั๊มไฮดรอลิกครับ ปั๊มเดิมๆนะปั๊มไม่เคยแกะนะครับ ดูหัวน็อตได้เลยนะครับปั๊มไม่เคยแกะ ดูชุดออโต้ครับ ดูหัวน็อตได้เลยนะไม่เคยแกะนะครับเดิมๆ นะครับท่อก็ท่อเดิมนะครับไม่เคยเปลี่ยน อ่านะครับไม่มีที่แกะเลย เดิมๆนะครับดูหัวน็อตนะครับ โอเคนะครับ โซลินอยต่อครบนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับปั๊มเดิมๆเลยนะครับ รถซื้อของนอกมามือเดียวนะครับ ชุดมอเตอร์ตัวเดินนะครับเราถอดล้างทำความสะอาดพ่นสีใหม่นะครับ ตัวเดินนะครับ ไปดูเลข serial ครับ วาย เอ็น นะครับ ขีดศูนย์แปดเจ็ดสองสี่นะครับ serial แปดพัน ให้ดูซีลกระบอกเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ สองกระบอก boom arm สวยนะครับมองดูชัดๆนะครับ อักษรญี่ปุ่นครบนะครับ สวยๆ นะครับประมาณนี้ น็อตปงน็อตแป๊บอะไรไม่เคยถอดนะครับ ดูได้เลยนะครับสี น็อตไม่มีขยับ boom arm สวยครับ นะครับ boom arm สวยครับไม่มีแตกร้าวครับ หัวเก๋ง นะครับ สวยงามนะครับ ไปดูที่ชุดมอเตอร์สวิงแพ control นะครับ เดิมๆครับไม่เคยแกะครับ สายเพิ่งแตกสองเส้นนะครับเพิ่งเปลี่ยน นอกนั้นเดิมๆนะครับ ดูได้เลยครับน็อตไม่เคยแกะครับ สายเหลืองๆนะครับเหลืองอ้อย ครบ ลูกค้าที่กำลังมองหานะครับรถขุดขนาด ยี่สิบ ตันไปใช้งานนะครับคันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีเลยนะครับ เทียบเท่าสภาพตัวนอกเลยก็ว่าได้นะครับ มอเตอร์สวิง ดูหัวน็อตครับ ไม่เคยแกะนะครับ ไม่เคยแกะ ฝากระโปรงครบครับ ดูเครื่องยนต์ หม้อน้ำนะครับเดิมๆนะครับ ท่อ เครื่องยนต์นะครับ มอเตอร์คันเร่งนะครับ คอมแอร์ สายองสายเอสายเดิมนะครับ สภาพประมาณนี้นะครับ เครื่องดีนะครับ ลูกค้าที่กำลังมองหานะครับรถขุดขนาด ยี่สิบ ตันนะครับ คันนี้ซื้อไปใช้งานคุ้มนะครับ เทียบเท่าซื้อรถเก่านอกเลยนะครับคันนี้ ราคาจับต้องได้นะราคาเบาๆ ประมาณนี้ครับ นะครับ เบาะยังเบาะเดิมโกเบนะครับ ไฟฟ้าครบนะครับ ประมาณนี้ครับภายในนะครับเดิมๆ ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe ช่องเพชรรุ่งเรืองแทรคเตอร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ